จะถึงฤดูกาลละเริ่มห่อ เนี่ยผลผลิตที่ห่อไว้มันเป็นแบบนี้ อ่านี่ นี่เราจะห่อตั้งแต่ ลูกขนาดนี้นะเออเนี่ยเล็กๆแล้วมันมาขนาดนี้นะ อันนี้ของจริงทำคนเดียว
ห่อเพื่อ
เหมือนว่า
ห่อเพื่ออะไรครับ
กัดแมลงมันทอง ลูกเห็บ นก
อืม
หนอนได้บางชนิด
อืม
อ่าแล้วก็ เก็บง่ายเพราะว่าเรามีวิธีสร้างสรรค์หรอแกะง่าย แค่นี้ก็ออกแล้ว แล้วก็ยังใช้ได้ต่ออยู่
อ๋อ อ่า
ลังนกลังนก เนี่ยเราสวมเข้าไปแค่นี้ง่ายๆเนี่ย สองมือนะฟึบ อ่าเนี่ยใส่ไปเลย
แล้วแล้วผลที่ออกมาคือเป็นยังไงพ่อ
ส้มมันจะเป็นส้ม ที่มันมีผ่านผ่านสารเคมีแม้แต่ ครั้งเดียวเพราะว่าส้มชาวสวนทั่วไป ทุกบริษัทที่ใหญ่ๆจะฉีดยาทุกเจ็ดวัน เจ็ดวันเดือนหนึ่งก็เอาสี่เจ็ดสแปดวันพอละ สามสิบเอาสแปดวันสแปดวันลองคูณไปส้มเนี่ยสิบเอ็ดเดือนถึงจะได้เก็บถึงสิบสองเดือนสิบสองเดือนนี้แดงเต็มที่เลย
อื มอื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 ม
อ่านี่สิบเอ็ดเดือน
อ่ะ
คือจะต้องฉีดยาประมาณสี่สิบหกเตื้อถึงสี่สิบหกเตื้อขึ้นไป
อื
เออแล้วคุณนี่ไป
ม
ไปผ่าครึ่งแล้วบีบเป็นน้ำส้มคั้นนั่นคือน้ำส้มสารพิษ ผมเนี่ยบีบลงไปอ่ะ
หอมเลยอะ
เปลือกน่ะ
วาย
กินเลยอ่ะ เพราะว่าเมืองจีนมันเอาไปเหรอใส่ป่าไง ที่ตากแห้งอ่ะ
ไหนขอดูขอดูขอดูผลผลของมันหน่อยดิ ลองแกะมาดูดิพ่อ เอาวางก่อน ขอขอลูกครึ่งหนึ่ง
มันแกะบักข้างงานพ่องานหมดละ
อ่า โห มันก็เหมือนส้มทั่วไปนะแต่กลิ่นมันหอมกว่าเนาะ
อืม
กลิ่นหอมแล้วแบบ
กินธรรมชาติ
อ่าฮะ
ไม่ลืมมาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
<laughs>
โอเคครับ
ส้มสะอาดปลอดภัยสวนลุงแดง ไว้เจอกัน
อีก
กี่เดือนครับ
สิบเอ็ดพฤศจิกาช่วงของเราธันวา
อ่า
สิบ
ติดตามต่อไปเนาะ
สิบตุลาขึ้นไปครับ
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับครับครับ